สี่ สาม สอง
อ่า
หนึ่ง
ท่านผู้ชมคะเอ่อวันนี้เราจะมาสัมภาษณ์ความรู้สึกของอาจารย์โอนิซึกะซึ่งสอนประจำอยู่โรงเรียนมัธยมเสรีที่ได้ไปช่วยลูกสาวของท่านสมาชิกสภาผู้แทนที่ถูกจับตัวไปเมื่อวันก่อนเราก็เป็นฮีโร่ในหนังเลยล่ะค่ะเอ่อแต่อาจารย์โอนิซึกะค้างไว้ ฮะฮะ อุ๊ย
สวัสดีครับโอนิซึกะเอคิจิอายุยี่สิบสองยังเป็นโสดงานอดิเรกก็คือเล่นแต่งตัวกับอินเทอร์เน็ตตอนนี้กำลังรับสมัครแฟนสาวนะครับ
นี่เขาถ่ายทอดสดทั่วประเทศใช่ไหม
บ้าชะมัดเลยแบบนี้บ้าของแท้เลยละ
เออเออขอขอถามเกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้นหน่อยนะคะนับว่าเป็นการกระทำที่กล้าหาญมากไม่รู้สึกกลัวบ้างเลยเหรือคะ
อืมนึกถึงหน้าที่แล้วก็เลยลืมความกลัวจนหมดละมั้งในหัวผมไม่ได้คำว่าหน้าที่แล้วนะอ๋อผู้หญิงแบบที่ผมชอบก็คือมาซึจิมาตะนาโรโกะครับ
ได้ข่าวว่าคุณถูกปืนยิงที่ท้องด้วยใช่ไหมคะ
โถ่เอ้ยก็แค่ลูกตะกั่วลูกสองลูกเท่านั้นเทียบกับความเจ็บปวดในใจของเธอแล้วมันแค่เจ็บๆคันๆอ่ะอายุต้องสิบเก้าขึ้นไปนะครับไม่งั้นเดี๋ยวผมโดนข้อหาพรากผู้เยาว์แน่เลย
นี่แหละค่ะคืออาจารย์นิชกะเอคิจิละค่ะ
ครูที่หนึ่งตลอดกาลอ่ะถ้าใครรู้ตัวเหมือนมาซูจิมะนาโนโกะก็เขียนจดหมายสมัครเข้ามาได้เลยนะครับส่งมาตามที่อยู่ที่ขึ้นบนจอตอนนี้นะครับ
จะดีขึ้นได้ยังไงล่ะคะคุณ
เป็นไงน่าสนุกใช่ไหมล่ะ ฉันว่าเป็นการฆ่าเวลาที่น่าเบื่อของเธอได้อย่างดีเลยนะ
ก็จบการถ่ายทอดจากวัดโยชิสึแต่เพียงเท่านี้นะคะ
แล้วอย่าตัดตอนที่ผมบอกคุณสมบัติผู้สมัครนะครับนะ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 
โอ้นี่ถ่ายทอดสดนะคะคุณ
โอนิซึกะเอคิจิยินดีที่รู้จักครับ
ช่างกล้องกลับกันดีกว่าไม่อยู่แล้ว
มิยาบิไม่ได้ผลเหรอ
ไม่ต้องห่วงนะ นิสัยของยายนั่นน่ะฉันรู้ดีกว่าใครทั้งหมดอยู่แล้ว รับรองว่ายายนั่นจะต้องสนใจเรื่องที่ฉันบอกแน่ๆ
ถ้างั้นก็
คราวนี้โอนิสกะถึงจุดจบแน่
โอ้ยมาพูดอีกหน่อยเถอะนะขอร้องนะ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 ได้โปรด
ไม่เอาช่วยด้วยอย่ามายุ่งกับฉัน
แล้วไงอ่ะมาบ้างหรือยังอ่ะ จดหมายแล้วโทรศัพท์จากคนที่อยากเป็นแฟนนายน่ะ
ยังไม่มาเลย
ก็คงจะอย่างนั้นนะนะ
ไม่หรอกนะเดี๋ยวก็มากันเองนั่นแหละที่ไปรษณีย์เขาคงหยุดพักอ่ะหรือไม่โทรศัพท์ก็เสียมันยังมีเหตุผลที่ตั้งหลายอย่างนี่
เอคิจิพูดตรงๆเลยนะ ถ้าทางแกบ้าๆบอๆอย่างเงี้ยใครที่ไหนเขาจะมาสนใจวะ
บ้าบ้าบอๆน่ะหมายความว่ายังไง
ใครก็ต้องคิดว่าแกบ้าทั้งนั้นแหละเล่นแต่วันเสาร์แบบนั้นน่ะ
อ้าวแหมอีกแล้วเหรอเนี่ยนิสัยชอบทะเลาะกันเนี่ยนะตั้งแต่มัธยมปลายแล้วยังไม่หายกันอีกเหรอจ๊ะ ไม่ได้พัฒนาขึ้นเลยนะ
นากิสะ
นักวิสาจัง
อืม
ไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เฮ้ยจะยุ่งกับแฟนคนอื่นได้ไหม
ขี้งก
ได้แล้วครับ
ฉันเห็นแล้วด้วยล่ะทั้งทีวีทั้งหนังสือพิมพ์เลยเอคิจิคุงเนี่ยดูท่าทางเป็นอาจารย์เต็มตัวขึ้นนะ
แม่ อาชีพนี้มันเหมาะกับฉันอยู่แล้วแล้วนะ
คิดไปเองหรือเปล่าเพื่อน
ทีนี้ก็เหลือแต่หาแฟนสาวน่ารักน่ารักชีวิตก็โรยด้วยกลีบกุหลาบแล้วล่ะ
เดี๋ยว
ก็นานนะสิตอนนี้ฉันก็กำลังกลุ้มเรื่องนี้อยู่นั่นแหละนี่นี่ที่มหาลัยของนางอีสาจังไม่มีบ้างเลยเหรอที่น่ารักแล้วก็ใจดีเหมือนนางอีสาจังนะแล้วก็อกโตๆแบบนี้ด้วยนะว่าไงมีหรือเปล่าสาวแบบที่ว่าเนี่ย
แหมพูดอะไรก็ไม่รู้นะ
จริงๆนะนี่แหละท่าแท้ของผู้ชาย ไอ้เขาเรียกความใฝ่ฝันน่ะอย่างนางอีสาจังเนี่ยมันก็ดีตรงอกอกแล้วก็อกนี่แหละ
<laughs> แต่มันก็น่ากลุ้มใจเหมือนกันนะอกใหญ่มันก็เมื่อยน่าดูแล้วก็พอแก่ตัวไปมันก็จะยานกว่าคนอื่น
โถ่เอ้ย ฉันรู้จักวิธีการจี้จุดไม่ให้อกหย่อนยานนะจะบอกให้นวดให้เอาเปล่า
ฮะ
ที่เป็นวิชาผีบอกที่ถ่ายทอดเข้ามาจากประเทศจีนเป็นหมื่นๆปีเชียวนา คนที่ถูกจี้จุดแบบนี้อายุเก้าสิบแล้วแต่อกยังตั้งอย่างก็จะรวดเลยนะจะบอกให้จึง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 แล้วก็วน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 อย่างเงี้ยเดี๋ยวฉันจะช่วยไปให้ยานเองดีไหมล่ะ จ้า
อืม
จะได้เล่นเอาจริงเลยเหรอเนี่ย
โอ้ยนี่พอกันสักทีทั้งสองคนน่ะ
โอ้โหแกทำท่าจะจับหน้าอกแฟนฉันทำไมอ่ะ
ก็ที่ดิฉันที่แกมีแฟนอกใหญ่แบบนี้
หยุดสักทีได้ไหม
ว่านี่อืม
แฟนอย่างนั้นเหรอมันอาจจะมีเขาสักทีนะ ถ้ามันเก็บได้ตามถนนก็ดีอะสิไอ้นี่ผมยาวๆสวยๆผอมหน่อยแต่ก็มีหน้าอกด้วยนะแล้วก็ใส่ชุดกระโปรงรัดรูปน่ะนะ ว้าวโอ้ย โชคดีฮะถ้าเป็นน้ำพุที่เมืองนอกแล้วต้องหันหลังกลับและโยนลงไปคำอธิษฐานที่สำเร็จผลใช่ไหม ขอให้โชคดีด้วยเถอะ <laughs> มาฟังดูเหมือนคนแก่ไปนิดนึงงั้นขอให้ได้เจอแฟนน่ารักน่ารักด้วยเถอะครับ <laughs> ถ้ามาเจอได้ง่ายๆแบบนี้ก็ไม่ต้องกลุ้มหรอก อืม โอ้ ผมยาวสลวย รูปร่างผอมนิดๆแต่มีหน้าอก ใส่ชุดกระโปรงรัดรูปจนเห็นรูปร่างชัดเจน นี่นี่เราฝันไว้หรือเปล่าเนี่ยหรือว่าปาฏิหาริย์จากเหรียญห้าเยนมารวดเร็วอย่างนี้เชียวเหรอ
อาจารย์
อย่า
อาจารย์อนิชกะใช่ไหมะที่ออกทีวีน่ะ
อะเงอ
หนูดูรายการในทีวีนะคะ แล้วก็เลยเป็นแฟนของอาจารย์ด้วย
รายการทีวีจงเจริญ อะ เน่นี่นี่นี่เธอ เฮ้ย นั่นนั่นนั่น นั่นมันมอเตอร์ไซค์ของฉันนะ
เอาล่ะ ไปกันเถอะค่ะ
ไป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 เหรอจะไปไหน
ยังจะมาถามอีกอ่ะ
หรือว่าจะเป็น นี่นี่นี่ฉันยังไม่รู้จักชื่อเธอเลยนะ
เอ๊ะ อะไรคะ
ชื่อเธอน่ะ
คาซากิอุรุมิ
อุรุมิจังเหรอชื่อแปลกจังเลยนะ แล้วอุรุมิจังเนี่ยอายุเท่าไหร่แล้วแล้วตอนนี้
สิบเก้าค่ะ
เจ๋งเลยพอดีเลยฮะ
อ่านั่นเลี้ยวขวาแล้วก็จอดเลยนะ
ได้เลย
ดีจังเลยไม่มีใครเลยด้วย
ที่ ที่นี่มัน หรือว่าจะชวนเราเล่นจำจี้ในนี้มันประเจิดประเจ้อนะเบบี
อาจารย์
เออ เออ เออฉันจะไม่ลืมเธอเลย คาซึกิอุรุมิเธอเป็นคนแรกของฉัน
เอ๊ะ งั้นขอยืมจนกว่าจะแห้งก็แล้วกันนะคะ
ยา โอ้
ให้ใส่เสื้อผ้าเปียกๆอยู่อย่างนั้นนะเดี๋ยวก็เป็นหวัดแย่สิคะ
งั้นที่ว่าจะไปนั่นก็
ดูกะว่าจะไปหาที่ที่ จะทำให้เสื้อผ้าแห้งได้นะคะ
เง แต่ฉันคิดว่าจะ เอ้ย นึกว่าเป็นจะง่ายกว่านี้ซะอีกนะเนี่ย
ว้ายนี่มันอะไรเนี่ย
ฮะ
อ้าวพอดีเลยแฮะ อ่ะใส่นี่สิคะไม่ได้ใส่เสื้อเดี๋ยวหนาวนะ
เอออ๋อไม่หรอก อย่าอย่าอย่าดีกว่าฉันไม่ชอบแบบนี้หรอกนะ
เอาเถอะนะเอาเถอะนะ
เออก็
ใส่แล้วดูดีออก
งั้นงั้นเหรอ
ต่อไปนี่ก็นี่นะ
เงอะเงย เออ
ว้าวไอ้นี่ก็มีไอ้นั่นก็มีด้วย
เออคือ
อ่ะถืออันนี้เอาไว้นะคะ
ฮะ
อ่ะแล้วก็ถอดกางเกงออกแล้วก็นุ่งนี่ไว้แล้วก็ติดอันนี้ด้วย
เออนี่นี่นี่ เฮ้ยนี่มันเออเออ
อ่ะนี่ด้วย อืม
เดี๋ยวก่อนอันนี้มันเออ
คงแบบนี้ละมั้งแต่ก็เข้าท่าดีแฮะเหมือนพวกโรคจิตเลย
ฮะ หรือว่าเด็กคนนี้หน้าตาก็น่ารักดีแต่มีรสนิยมเพี้ยนๆ เอาไงล่ะโอนิซึกะเอคิจิหนุ่มมายี่สิบสองตอนนี้เหมือนขาข้างหนึ่งก้าวไปในตารางแล้วนะเนี่ยจะดีเหรอไม่สิโอกาสแบบนี้อาจจะหาไม่ได้อีกแล้วนะเพราะฉะนั้นเราต้อง ลุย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 ละลุยแล้วนะ
เดี๋ยวก่อนสิ
หยุดหา
ร่วมมือกับหนูหน่อยหนูยังเหลือเวลาอีกตั้งหกสิบเจ็ดสิบปีแน่ ช่วยทำให้ใช้ชีวิตอย่างคุ้มค่าหน่อยได้ไหมล่ะคะ
ฮะ
ว้ายช่วยด้วยค่ะ
อ้าวเฮ้ย
ช่วยหนูด้วยช่วยด้วยค่ะ
เฮ้ยเดี๋ยว
มีอะไรครับ
ผู้ชายคนนั้นนะคะเขาจะเขาจะหนู
อะไรนะ
หืม
ไอ้เจ้านั่นน่ะเหรอ
เออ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 
หน่อยนะจะหนีนะ
ฮะ
เออเฮ้ยไม่นะว้าไม่ใช่นี่มัน
เฮ้ย
ไอ้
นี่เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยขอโทษครับขอโทษ
อ้าว
เดี๋ยว
ไปแล้ว
เดี๋ยวเถอะ
เหอะเดี๋ยวนี้นะ
หยุดนะ
หยุดนะหยุดเดี๋ยวนี้
เรื่องจะหยุดเล่า ไปละ
朝のワイドショー。
ไอ้นี่ทำไมวันนี้โอนิซึกะดูเครียดผิดปกตินะ
ไม่เครียดได้ยังไงเล่าแค่ถูกตำรวจจับก็เครียดพออยู่ละอย่างโดนข้อหาวิถานอีกด้วยอ่ะ
ไม่รู้จักอายซะบ้างเลยนะ
แต่เจ้าทุกข์ก็หายไปเลยไม่ใช่เหรอ
ถ้ายังอยู่ก็คงจะโดนจับเข้าคุกไปแล้วแล้วนะบอกว่าโดนผู้หญิงหลอกแต่ตัวเองเหลือแค่กางเกงในแถมยังมีอุปกรณ์อยู่เต็มมืออย่างนั้นน่ะ
ไอ้แบบนั้นสงสัยกะว่าจะได้แอมมาสิ
ก็โอนิซึกะนี่นะ
เฮ้ยเสียฟันเออ เราเชื่อแล้วนะนะ
เฮ้ยเราไม่ได้สงสัยแล้วสักหน่อยอ่ะ
บอกว่าพอได้แล้ว
โอ้ย
เออ
ร่างกายที่แข็งแรงยังมีจิตใจที่แจ่มใสไปด้วยนะอ้าวตั้งใจกันหน่อยอีกสามรอบนะ ยกขาให้สูงขึ้นอีกนิด
อรุณสวัสดิ์ค่ะ
เอออรุณสวัสดิ์เหรอนี่เธอนึกว่ามันกี่โมงกันเนี่ยฮะ
ยายผู้หญิงนั่นน่ะเป็นฝ่ายเข้ามาหาฉันก่อนเลยนะบอกว่าเป็นแฟนฉันด้วย
เรื่องบ้าบอแบบนี้ใครเชื่อก็บ้าแล้วล่ะ
ก็มันจริงๆนี่นะ แต่ยายผู้หญิงนั่นก็ร้องเรียกคนช่วยเสร็จแล้วก็หนีหายไปเลยฉันโดนมาหลอกชัดๆไม่ได้ทำสักหน่อยอย่ามากล่าวหาฉันได้ไหมขอร้อง
นั่นสินะผู้หญิงนั่นแย่ชะมัดเลยมาหลอกอาจารย์ได้อะ
ก็ใช่นะสิรู้แล้วก็ อ่า
โยโฮ
เฮ้ยอ๋ออ๋อเฮ้ย ทำไมผู้หญิงเมื่อวานนี่นี่นาคาสกิอุรุมิมาทำอะไรที่นี่อ่ะ
มาทำอะไรเหรอเขาก็เป็นเด็กนักเรียนใน
คาสกิอะ
คาซากิ
ห้องนี้นี่นา
ทำไมเธอ
อย่ามาโกหกนะเมื่อคืนจะบอกว่าอายุสิบเก้า
จริงๆนะ
เห็นมะหนูหยุดเรียนไปสักนานเลยล่ะค่ะต่อจากนี้ไปก็จะมาเรียนตามปกติกรุณาด้วยแล้วกันนะคะ คุณครูขา
จะมากไปแล้วฉันจะถูกหาว่าเป็นพวกพิษฐานก็เพราะเธอเกือบจะเข้าคุกแล้วรู้ไหม
ว่าจริงเหรอ ที่หนูพูดก็มีแค่ ว้ายช่วยด้วยค่ะผู้ชายคนนั้นเขาจะสามประโยคแค่นั้นเองอะ ยังไม่ได้บอกสักหน่อยว่าเป็นพวกวิถานน่ะ
ว่ายังไงนะ
อะ งูเห่านี่นาน่ารักจังเลย
ไม่ได้แกล้งมาหาเรื่องกลบเกลื่อนหรอกนะฉันไม่เชื่อเธอ เฮ้ยมันกัดด้วยล่ะเฮ้ยตรงนั้นเลยตรงนั้นน่ะใครก็ได้ช่วยผมที
เป็นอะไรไปคะอาจารย์โอนิซึกะ
งูงูงูเห่ามันกัดไอ้นั่นผม
งูงูพิษนี่นะงูพิษนี่ว้าย
ใครก็ได้ช่วยจับที พี่จัง
เอะอะอะไรกันเหรอฮะ
เย้ย
ช่วยด้วยครับผู้บริการเนี่ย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 เออเออ
ว้าย อาจารย์ฟูยุสกิเอากรรไกรให้ทีสิคะ
เออ
ค่ะ นี่ค่ะจะทำยังไงเหรอคะ
ก็คงต้องตัดทิ้งก่อนที่พิษจะเข้าไปทั่วร่างกายนะสิ
เอ๊ะ อ๋อ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
หมู่ชักช้าอยู่ไม่ได้แล้วล่ะนะเอาล่ะทุกคนช่วยกันจับอาจารย์โอนิซึกะไว้ที
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสิครับผมจะไม่เคยใช้มาเลยสักครั้งเดียวจะมาตัดกันง่ายๆแบบนี้ได้ยังไงไม่ยุติธรรมเลย
ชีวิตกับไอ้นั่นนะอะไรสำคัญกว่ากัน
ผมก็ไม่อยากเสียทั้งสองอย่างนี่นะปล่อยนะบอกให้ปล่อยเดี๋ยวนี้กันแล้วได้ยินไหม
นี่อาจารย์โอนิซึกะเอามือออกไปเดี๋ยวนี้นะคะ
ไม่นะไม่เอาไม่เอาไม่เอา
ฮะ
ดังแควก
นี่มัน
งูเขียวนี่นาไม่มีพิษหรอก
แต่งให้ดูเหมือนงูเห่าเท่านั้นเองสินะ
โถ่โล่งอกไปทีนะครับ
เอ้ยรอดแล้วเรา
ว่าแต่ว่าใครกันนะที่เล่นพิเรนแบบนี้น่ะ
ต้องไม่ใช่ตัวแสบแน่เลยล่ะครับคาสกิอุรุมิไง
เอ๊ะ
คาซากิเหรอ แย่แล้วครับ คาซากิโอโรเมะมาโรงเรียนแล้วครับ
ชั่วโมงต่อไปใครสอนมสามห้องสี่
เอ่อ ฉันเองอะค่ะ เอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะเอ่อ มีอะไรเหรอคะ
คาสกิ
อ่าคิกุจิไม่ได้เจอกันนานเลยนะ
เธอมาที่นี่ทำไมอ่ะ
ถามได้นักเรียนมัธยมจะมาโรงเรียนมันก็เป็นเรื่องปกติอยู่แล้วนี่นา
ไอ้สวะคงไปขอร้องให้เธอมาอย่างนั้นใช่ไหม
มิยาบินะแค่โทรไปเล่าให้ฟังว่ามีอาจารย์ที่น่าสนใจเท่านั้นเอง <laughs> แต่ว่าเป็นอาจารย์ที่น่าสนใจจริงๆด้วยนะ แบบนี้คงมีเรื่องให้ทำค่าเวลาเล่นแล้วล่ะ
ทันสกิ
เปลี่ยนตรง เคารพ นั่งที่ได้
เธอเองเหรอ
คันซากิอุรุมิค่ะต้องขอโทษด้วยนะคะที่หนูหยุดเรียนไปซะนานเลย
ไม่เลยจ้ะช่างมันเถอะถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ถามได้ไม่ต้องเกรงใจนะจ๊ะ
ค่ะ
คำสอนที่ว่าศึกษาในขณะที่ใฝ่รู้ย่อมทำให้เกิดความยินดี การดำเนินตามวิถีที่ถูกต้องย่อมทำให้เกิดความสุขแก่ตนเองการไม่รู้สึกเครียดแค้นผู้คนก็ทำให้มีความสุขได้เช่นกัน ดังเช่นขงจื้อที่ภาคเพียรศึกษาในเวลาที่เหมาะสมความรู้จึงอัดแน่นอยู่ในหัวและเต็มไปด้วยความปิติ เหล่าสหายที่ภาคเพียรมาในวิถีทางเดียวกัน ก็ไม่มีใครสามารถเทียบทันได้ นี่เป็นคำสอนของอาจารย์ขงจื้อนะ เอาล่ะต่อจากนั้นใครช่วยอ่านให้หน่อยได้ไหมจ๊ะ
ค่ะ
อ่ะถ้าอย่างนั้นคันสกิอ่านนะ
ค่ะ อ๋อแต่ว่าหนูมีคำถามอยากจะถามก่อนนะคะอาจารย์
ได้สิจ๊ะถามอะไรล่ะ
ประโยคเดิมที่ขงจื้อเคยพูดเอาไว้ก็คือ
子曰：学而时习之，不亦说乎？有朋自远方来，不亦乐乎？人不知而不愠，不亦君子乎？
ใช่ไหมล่ะคะ แต่ขงจื้อได้เป็นบุคคลที่เกิดมาในประเทศจีนยุคแรกเลยก็ว่าได้ใช่ไหมคะ ถ้าเป็นยุคสมัยที่มีขงจื้อนั่นคำว่าเชียน่าจะหมายถึงมารยาททางสังคมที่พึงจะแสดงออกต่อหน้าผู้อื่นมากกว่าสิคะ จริงไหมคะอาจารย์ เพราะฉะนั้นคำสอนของอาจารย์ที่กล่าวชมความเฉลียวฉลาดของขงจื้อถ้าจะวิเคราะห์กันอย่างจริงจังแล้ว อาจจะพูดชมโดยที่มีความรู้สึกอิจฉาขงจื้ออยู่ในใจก็ได้เพราะกลัวว่าเมื่อขงจื้อร่ำเรียนจนถึงขั้นสูงสุดและจะกลายเป็นสุดยอดปรมาจารย์ที่เหนือกว่าตนเองจึงได้พูดชมโดยมีความหมายแบบประชดเสียดสีเอาไว้ด้วย จริงไหมคะ อาจารย์คะ
ฮะไง เฮ้ยคุณยูสกิจังอยู่ดีๆทำไมเขียนใบลาออกซะล่ะ
ปล่อยฉันเถอะนะตอบคำถามนักเรียนไม่ได้แบบนี้ฉันขอตายดีกว่าปล่อยฉันสิ
เดี๋ยวสิใจเย็นก่อนสิใจเย็นก่อน
ช่างฉันนะอย่ามาสนใจคนอย่างฉันเลยนะ
คุณยูสกิจัง
นี่แหละวิธีการของคันซากิเขาละ
ฮะ
เด็กคนนั้นนะนะเห็นหน้าตาน่ารักแต่ชอบแกล้งมันที่สุดเลยอย่างเช่น
ฮะ
ทำให้อาจารย์สอนต่อไปไม่ได้นะครับ บางทีก็จะถามคำถามยากๆที่อาจารย์ตอบไม่ได้หรือบางทีก็จะหาอะไรมาทำให้ตกใจกันนะครับเด็กคนนี้ทำแบบนี้เสมอแหละครับ
เหมือนกับเจ้างูที่มากัดน้องชายผมนั่นน่ะเหรอ
แต่ไม่มีหลักฐานใช่ไหมล่ะ
นั่นนั่นมัน
เด็กคนนั้นน่ะจะแกล้งอาจารย์ด้วยวิธีต่างๆโดยไม่ทิ้งหลักฐานเอาไว้เลยนะ นี่แหละเทคนิคของคันสกิอุรุมิอาชญากรเชียวละ เคยมีอาจารย์ที่ไม่มั่นใจตนเองแล้วลาออกไปด้วยนะครับเนี่ย
ไวรัสในชั่วโมงเรียนเหรอจะมากเกินไปแล้ว แต่ไวรัสเนี่ยมันเอ็กซ์ไลท์อะไรก็ช่างเถอะดูอย่างนี้แล้วผมไม่ปล่อยให้ลอยนวลอยู่หรอก เดี๋ยวจะจัดการสั่งสอนให้ซึ้งถึงในกระดูกไปเลยคอยดูสิ
ฮะ อาจารย์นิสึกะคือคือว่า
เชื่อมือผมเถอะนะ
เออเด็กนั่นเป็นเด็กพิเศษนะครับอาจารย์
คันซากิ ฉันว่าเธอจะเล่นซนมากเกินไปหน่อยแล้วนะ ครูใจเย็นอย่างฉันก็มีความอดทนจำกัดน่าจะบอกให้
พูดเรื่องอะไรเหรอคะ อุรุมิไม่เห็นเข้าใจเลย
ไม่เห็นเข้าใจเลยอย่างนั้นเหรอถึงขนาดงูเห่ามากัดน้องชายฉันยังทำให้ฟุจิสกิจังร้องไห้อีกอ่ะมาด้วยกันหน่อยสิ
ว้าย
ไอ้ตัวแสบอย่างเธอเนี่ยนะมันต้องจับห้อยหัวแล้วก็จุ่มลงในสระไส้เข็ดเลย
อาจารย์นิสกะอย่านะคะ
ฟุจิสกิจัง
ถ้าทำเพื่อฉันแล้วก็ไม่ต้องหรอกค่ะฉันไม่ดีเองแหละที่จำสู้เขาไม่ได้
ไปเมตตามาทำไมไอเด็กเวรแบบนี้มันไม่เข้าใจหรอกนะไปดีนะ
หยุดเดี๋ยวนี้นะ
ฉันจะลงโทษเธอจนกว่าจะร้องไห้ขี้มูกโป่งเลยใช่ไหม
เดี๋ยวเถอะโอนิซึกะ
ฮะคราวนี้อะไรอีกอะ
แล้วแกกำลังจะทำอะไรอีกนะฮะ
เงียบเงียบเถอะนะ ผมกำลังสั่งสอนไอ้ตัวแสบนี่ในฐานะอาจารย์ยังไงเล่า
ทำอย่างนั้นได้ยังไง เขาเป็นเด็กนักเรียนพิเศษเชียวนะไม่รู้เลยหรือไงฮะนี่ปล่อยมือสกปรกของแกเดี๋ยวนี้ฟังให้ดีนะเด็กคนนี้เป็นเด็กที่มีความสามารถพิเศษที่กระทรวงศึกษาธิการฝากโรงเรียนเอาไว้
อ่ะก็ พิเศษยังไงอ่ะ
คันสกิอุรุมิคนนี้เป็นเด็กสุดยอดอัจฉริยะที่มีไอคิวสูงกว่าสองร้อยที่ทั่วโลกมีแค่ห้าคนที่ได้เข้าใจหรือยังอ่ะ
ไอคิวสองร้อย
แต่ว่านะ
เขาได้รับสิทธิพิเศษที่จะเรียนมหาวิทยาลัยไหนก็ได้เชียวนะน้องเป็นดาวของโรงเรียนของเราเลยก็ได้แล้วถ้าถ้าหาก เกิดอะไรขึ้นกับเธอคนนี้ล่ะก็แกจะต้องถูกไล่ออกสถานเดียวเท่านั้นรู้แล้วหัดจำใส่สมองเอาไว้สบ้าง
ขอฝากตัวด้วยนะคะอาจารย์ประจำชั้น โอนิซึกะ
นี่ อืมถอยไป
เฮ้ย
ยินดีที่รู้จัก
เฮ้ยบอกแล้วไงให้เลิกทำท่าอย่างนั้นเดี๋ยวนี้ล่ะ
อ่าไปครับไปครับ อาจารย์ประจำชั้นม สามห้องสี่โอนิซึกะเอคิจิยินดีที่รู้จัก ฮะ
ฉันรู้อยู่แล้วล่ะ ว่าพวกอาจารย์น่ะพอถึงเวลาจวนตัวก็ทอดทิ้งลูกศิษย์กันทุกคนนั่นแหละ